ร้านรับฝากความฝัน ตอนที่ 5 การเดินทางครั้งสุดท้าย 3 คืนต่อมา ดินกลับมาที่ร้าน Moonlight Dreams อีกครั้ง บรรยากาศเงียบสงบเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้สีหน้าของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมเหมือนที่ผ่านมา เขานั่งลงตรงหน้าเมษาโดยไม่พูดอะไร เมษาเองก็ไม่ถามไถ่ เธอกำลังรินกาแฟใส่แก้วด้วยท่าทางอันคุ้นเคย ก่อนจะวางแก้วลงตรงหน้าเขาเช่นเคย แต่คราวนี้ไม่มีกระดาษและปากกา ผมไม่ได้มาเพื่อฝากความฝัน ดินพูดเสียงเรียบ ผมมาเพื่อรับมันคืน เมษาเงยหน้ามองเขา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจ เธอวางแก้วกาแฟลง แล้วยื่นมือออกไปรับมือของดิน ดินไม่ได้ลังเล เขาปล่อยให้มือของเธอสัมผัสกับมือของเขาอย่างแผ่วเบา ในทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกัน ภาพความทรงจำที่เคยถูกฝากไว้ก็ไหลย้อนกลับคืนมา ดินเห็นรอยยิ้มของแพรที่หน้าโรงหนัง เห็นเสียงหัวเราะในวันที่พวกเขาไปเที่ยวด้วยกัน ทุกภาพยังคงแจ่มชัด แต่ความรู้สึกที่แนกมาด้วยนั้นเปลี่ยนไป ความรู้สึกเจ็บปวดที่ทิ่มแทงหัวใจหายไปแล้ว เหลือไว้แค่ความรักและความคิดถึงที่อบอุ่น ความทรงจำเหล่านั้นไม่ได้เป็นเหมือนหนามอีกต่อไป แต่มันกลับเป็นดอกไม้ที่เคยเบ่งบานและยังคงสวยงามอยู่เสมอ น้ำตาของดินไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความโล่งใจ เขายิ้มทั้งน้ำตาให้กับเมษา ขอบคุณนะครับ เมษาพยักหน้าน้อยๆ เธอไม่ได้ตอบอะไร แต่รอยยิ้มบางๆบนใบหน้าของเธอก็บ่งบอกทุกอย่าง ดินลุกขึ้นจากเก้าอี้ เขาเดินออกจากร้านไปอย่างช้าๆ แล้วเมื่อประตูบานสุดท้ายปิดลง แสงอาทิตย์ยามเช้าก็เริ่มสาดส่องเข้ามา ดินไม่ได้กลับไปหาแพร แต่เขากลับไปใช้ชีวิตในโลกที่ไม่มีเธอได้อย่างเต็มหัวใจ เขาไม่ต้องมาที่ร้านนี้อีกแล้ว เพราะเขาได้เรียนรู้ว่า การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม แต่หมายถึงการยอมรับว่าความทรงจำที่เคยเจ็บปวดนั้น ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ เมษาลุกขึ้นยืนมองแผ่นหลังของเขาที่เดินลับหายไปในยามเช้า เธอมองดูแก้วกาแฟที่ยังคงอุ่นอยู่ ก่อนจะหันกลับไปที่เคาน์เตอร์ เตรียมพร้อมสำหรับลูกค้าคนต่อไปที่จะเข้ามาฝากความฝันเอาไว้ในคืนนี้